แคนตาลูปผลไม้สีเขียวลูกกลมๆ กลิ่นหอมและรสชาติหวานที่ใครหลายๆคนกินเป็นประจำ แต่ก็มีคำถามที่ว่ากินแคนตาลูปแล้วจะอ้วนไหม กินมากๆไม่ดีหรือเปล่า ในคลิปนี้กินดีอยู่ดีจึงเอาข้อมูลทางโภชนาการมาบอกให้หายข้องใจกันครับ แต่ก่อนจะไปฟังกัน อย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน ประโยชน์ของแคนตาลูปนะครับ ในแคนตาลูปมีสารอาหารต่างๆมากมาย เช่น น้ำตาล แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก โซเดียม โพแทสเซียม วิตามิน A ไนอาซีน และวิตามินซีที่สูงมาก ซึ่งใกล้เคียงกับส้มเขียวหวานเลยทีเดียว แคนตาลูปต่างสีก็ให้พลังงานที่ต่างกันนะครับ แคนตาลูปจะมีลักษณะหลักๆอยู่ 2 ประเภทก็คือ เนื้อสีเขียวขาว และเนื้อสีส้ม ทีนี้เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของแคนตาลูปกันบ้างนะครับ แคนตาลูปเนื้อสีเขียวขาว ประมาณ 6 ชิ้นนะครับ หรือ 170 กรัม ให้พลังงาน 63 กิโลแคลอรี่ มีน้ำอยู่ 156 กรัม น้ำตาล 10 กรัม ใยอาหาร 1 กรัม เบต้าแคโรทีน 47 ไมโครกรัม วิตามินซี 22 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 276 มิลลิกรัม ส่วนแคนตาลูปเนื้อสีส้มนะครับ ประมาณ 6 ชิ้นหรือ 180 กรัม ให้พลังงาน 54 กิโลแคลอรี่ มีน้ำอยู่ 166 กรัม น้ำตาล 18 กรัม ใยอาหาร 2.4 กรัม เบต้าแคโรทีน 390 ไมโครกรัม วิตามินซี 24 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 286 มิลลิกรัม เห็นไหมครับว่าแคนตาลูปมีแคลอรี่ที่ค่อนข้างจะต่ำ แต่มีใยอาหารที่สูง จึงดีต่อระบบขับถ่าย และเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้เรามาทำความรู้จักแคนตาลูปกันให้มากกว่าเดิมดีกว่าครับ แคนตาลูปเป็นพืชตระกูลแตง อยู่ในตระกูลเดียวกับแตงไทย มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดีย คนอินเดียและคนแอฟริกา รู้จักและกินแคนตาลูปมานานกว่า 4,000 ปี ชื่อแคนตาลูปได้มาจากการนำแตงพันธุ์นี้เข้าไปปลูกในประเทศอิตาลีครับ ที่เมืองแคนตาลูโปใกล้กับกรุงโรม ต่อมาพระเจ้าชาร์ลที่ 8 นำไปปลูกในฝรั่งเศสและเรียกว่าแคนตาลูป หลังจากนั้นอังกฤษนำไปปลูกบ้างเลยเรียกชื่อตามภาษาฝรั่งเศส มีการนำแคนตาลูปเข้ามาปลูกในเมืองไทยนะครับ ตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2478 เมื่อก่อนเรียกว่าแตงเทศหรือแตงฝรั่ง ด้วยรูปร่างลักษณะคล้ายกับแตงไทย จึงมีบางคนเรียกแคนตาลูปว่าแตงไทยฝรั่ง แต่ปลูกแล้วเป็นโรคตายเป็นจำนวนมาก แต่ต่อมาได้มีการพัฒนาพันธุ์จนสามารถปลูกแคนตาลูปได้ผลผลิตดีเช่นในปัจจุบันนี้ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของแคนตาลูปในด้านอื่นๆกันบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ข้อที่ 2 ช่วยในการชะลอวัยและลดการเกิดริ้วรอย ข้อที่ 3 มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ข้อที่ 4 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อที่ 5 ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ข้อที่ 6 มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 7 มีส่วนช่วยในเรื่องของการเกิดสมาธิ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นแบบนี้แล้ว หลายๆคนคงอยากจะลองกินผลไม้หอมหวานที่ชื่อแคนตาลูปขึ้นมากันบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าอะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ไม่ดี เราควรทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินแคนตาลูปหรือเป็นของโปรดอยู่แล้ว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ